โอ้ hey guys สวัสดีเจ้าพวกเด็กน้อยที่ติดรอวิชาวิทยาศาสตร์ทุกๆท่านกันด้วย ในวันนี้คุณอยู่ในรายการ นักวิทยาศาสตร์สติเฟื่อง Channel Oh my god นี่เป็นหนึ่งในการทดลองที่ผมตื่นเต้นมากที่สุดในชีวิต และนี่อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายที่ผมนั้นอัพลง Channel นี้ guys การทดลองสุดยิ่งใหญ่ ระเบิด ซี โฟร์ versus เนื้อคน การทดลองนี้จะเป็นการทดสอบกล้ามเนื้อของมนุษย์ เราจะมาดูกันว่ากล้ามเนื้อมนุษย์นั้นสามารถทนแรงระเบิดได้หรือเปล่า เอาละกดวางลงเลย สาม สอง ขอโทษนะครับกับละครป่าหีที่เล่นให้ดูตะกี้นี้ ในวันนี้คุณผู้ชมครับเราเล่นเกมที่เกี่ยวกับระเบิด Explosions Tycoon ดูนี่สิ มันก็เป็นเกมแนว tycoon ที่อยู่ในธีมของระเบิดนะครับ ถ้าเกิดเรายิ่งได้เงินเยอะเว้ย เราจะสามารถปลดล็อก โอ้ my god สะดุ้ง เอลโล สกิสะดุ้งหมด ตกใจหมด แม่เจ้าตัวสูงมันเปรตเลยคุณผู้ชมเรน โอเค ตายแล้ว มีผู้บุกรุกนะครับ มาบุกบ้านฉันตั้งแต่ตอนเริ่มเกม แล้วตอนนี้นั้นเขาติดบักเรียบร้อยแล้ว หนึ่งนะใจเย็นๆ <laughs> ใจเย็นๆ เอาล่ะ นี่ผมสร้าง dropper ก็ผมเพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่งละ แล้วเขาทำอะไร I fly yeah having fun ครับผม having so much fun นะครับ คือตอนเนี้ยผมต้องผูกมิตรเอาไว้ก่อนเพราะว่าผมนั้นกระจอกมากๆคุณผู้ชมครับ และผมนั้นไม่สามารถที่จะบวกกับคนอื่นได้เลย แม้แต่อาวุธผมยังไม่มีเลยนะ ใช่แล้วเพื่อน นายเดินกลับบ้านสิ เดินกลับบ้าน นายเดินกลับบ้าน yes ใช่แล้วเดินกลับบ้านไป เอาละ alright boys ได้เวลาซื้อของคุณผู้ชมครับ drop คูณสองนะ เราจำเป็นที่ต้องเทพเอาไว้ก่อน เนี่ยเนี่ย launch key เหรอ วู้มันคืออะไรอ่ะ เราสามารถปลดล็อกไอ้ตรงจรวดตรงกลางได้เว้ยหนึ่งคิวเท่ากับ หนึ่งพัน เค ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ ผมซื้อไว้ก่อนแล้วกัน ดูท่าทางน่าจะแจ่มมันนี่คูณสอง ซื้อไปนะครับ แล้วก็ซื้อ วี ไอ พี คุณผู้ชม คือ วี ไอ พี อ่ะมันจะให้ earning เราคูณกับ หนึ่งจุดห้า นะครับ ผมถือว่ามันน่าจะคุ้มค่าอยู่ นี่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 เริ่มทำเงินได้แล้ว My God เดี๋ยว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 ทำไมเหมือนผมได้ยินเสียงระเบิดวะ เราต้องระวังตัวไว้ เพราะแถวนี้นั้นแม่งเถื่อนมาก Grenade Hurricane Dropper มึงตั้งชื่ออะไรเนี่ย ตั้งชื่อได้ Amazing มากนะครับสำหรับ Dropper แต่ละอัน เราสามารถซื้อของป้องกันตัวได้จากไหนวะ ไม่ไม่ใช่ตรงแถวนี้ นี่หรือเปล่า ไม่นี่มันประตู garage garage เนี่ย you want die no no please no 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 please no ไม่อยากตาย no Oh my god please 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 อย่าฆ่ากูเลย please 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 อย่าฆ่าเลย please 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 จะไม่ระเบิดด้วยโอเคระเบิดก็ได้ เห็นไหมคุณผู้ชม นี่คือสิ่งที่เรียกว่าเพื่อนนะครับ นี่คือเพื่อนที่เราต้องการที่สุด ในยามที่เราลำบาก guys เห็นไหม นั่นคือเพื่อนเราจริงๆ เขานะครับ มาบอกกับผม oh my god friend นะ friend ตอนต้นเกม แล้วคุณผู้ชมดูสิ่งที่เขาทำกับผมดิ นั่นเรียกว่าเพื่อนหรือเปล่า ผมถามคุณผู้ชมแค่นี้ นั่นเรียกว่าเพื่อนไหม ไม่ไหวเลยหงุดหงิดหงุดหงิด แป๊บนึงผมเพิ่งปลดล็อกระเบิดได้ไป เราปาระเบิดข้ามรั้วตรงนี้ได้ไหมเฮ้ยข้ามได้วะ Oh my god Oh my god ขว้างระเบิดไปแล้ว อู้ เอ้ยนายคิดจะทำอะไรล่ะโว้ใช้ปืน flare gun ยิงใส่อย่างนั้นเหรอโอเคกูยอมแพ้ ไม่รอเล่นฉันไม่ยอมแพ้ เอา <laughs> Yes yes Oh please oh please oh please don't bully stop bully คุณผู้ชม การบูลลี่เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ สิ่งที่คุณผู้ชมเห็นตะกี้ไม่ใช่การบูลลี่ แต่เป็นการหยอกล้อกันเบาๆ ใช่ นั่นเป็นวิธีการหยอกล้อของผม เดี๋ยวดิ เขาสามารถซื้อกำแพงได้ตั้งแต่เริ่มเกม ผมควรที่จะต้องซื้อกำแพงดิวะ นี่ต้องซื้อประตู owner ตรงนี้ด้วย เผื่อว่าเจ้าหมอนั่นนะครับ มันเกิดบ้าอยากจะเป็น friend กูขึ้นมาแล้วแม่งบุกกูอีกรอบหนึ่งซึ่งนั่นถือว่าเป็นอะไรที่ไม่โอเคเลย นี่ปลดล็อก dropper รูปแบบต่อไป คือเป็นระเบิดแบบเป็น bomb คุณผู้ชม เรามีไดนาไมต์นะครับ เรามี grenade แล้วเราก็มี bomb เฮ้ย ทำไมเหมือนเสียงมันอยู่ใกล้ๆนี่วะ ใครเอา ซี โฟร์ มาติดไว้บนหลังคาบ้านกู ตายละตายละ บ้านผมนี่ความปลอดภัยเป็นศูนย์นะ เอาละ ระหว่างตอนที่เรารอเงินตอนนี้นะครับ ผมอยากจะรู้ว่ากุญแจที่เรามีเนี่ย มันสามารถไป <laughs> ทำอะไรกับไอ้จรวดตรงนี้ได้บ้าง และที่สำคัญเพื่อนเราออกจากเกมไปแล้วฮ่าฮ่า no bully stop bully เฮ้ยจริงๆ ผมควรที่จะฆ่าเขาทิ้งนะครับ และตอนนี้นั้นผมหมดสิทธิ์ที่จะแก้แค้นเขาคืนแล้วเนี่ย ทำไงวะ มันใช้ยังไงอะแสดงว่ามันจะต้องมีปุ่มควบคุมหรือเปล่า อ๋อ มันอยู่ตรงนี้ E ปะโถเอ้ย นี่ไงล่ะ แกจะต้องตายกันหมดเซิร์ฟเวอร์นี้ เดี๋ยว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 มันหาวิธีการหลบยังไงวะ ชึบยิงเลยวู้ฮู้ เรากำลังจะจุดบั้งไฟขนาดยักษ์ guys อุ้ยมีฝุ่น มีฝุ่นด้วย เฮ้ย Amazing เลยอะ เขาทำภาพออกมาได้สวยมากคุณผู้ชม แล้วทำไมหัวมันดิ่งอย่างนั้นวะ เฮ้ยผมได้เงินมาเยอะมาก แล้วผมก็ตาย ได้เงินมาเยอะแล้วกูตายแล้วเงินหาย โอ้โห และกุญแจผมก็หายไปด้วย Wow nice guys nice บ้าจริงๆเลย คราวนี้ห้ามตายครับคุณผู้ชมครับ ตายทีเงินหาย โคตรไม่คุ้มค่านะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยเราต้องอย่าให้ใครฆ่าเราได้เว้ย เงินหายทีแบบมันไม่ขำอ่ะ เราหามาตั้งนานนะเว้ยตะกี้ได้เจ็ดแสนน่ะ นี่เลย สร้างชั้นสองได้แล้ว นี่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 เราสามารถ enter bunker ตรงนี้ได้ด้วย This is nice ก็คือถ้าสมมุติถ้าเราเกิด เอ่อ เราจุดระเบิดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ไปหลบในบังเกอร์ เราอาจจะไม่ตายก็ได้นะครับ แค่อาจจะ เพราะผมไม่รู้ว่าเราตายจริงๆหรือเปล่า ไม่เคยลองได้เวลาซื้อให้หมด เงินฉันมีเยอะเว้ย นี่เงินมีเยอะ แป๊บหนึ่งต้องเอาใหม่คุณผู้ชม ต้องเอาใหม่นะครับ ตอนนี้ผมต้องการเงินแบบด่วนๆเลยชึบหนีเร็ว หนีเร็ว เดี๋ยวทำไม key ของผมมันยังไม่ได้ใช้ E ฮ่าว้าวตรงนี้หลบภัยเหรอ ต้อง rebirth หนึ่ง เอาละเอาได้ flare gun มา นี่ rebirth หนึ่งถึงจะได้ปืนพกว่ะ ผู้ชมดูของพวกนี้ดิ rebirth เจ็ดอะไรอย่างงี้ ผมอยากจะได้ปืนที่แบบใช้ในการยิงไกลไง อยากได้ เอ็ม โฟร์ อ่ะ มี bandage ด้วยนะครับ เดี๋ยวรอดูว่ามีใครตายบ้าง มีกูตายแล้วเงินกูหาย กูเกลียดเกมนี้ Unlock Torpedo นี่ไง บาซูก้าที่เจ้าหมอนั่นใช้ยิงเราอะในที่สุดผมก็ได้มาละ เอาละเดี๋ยวเราไปบุกเจ้าหมอนั่นกันดีกว่า What's up my guy What's up ตะกี้นะทำไมเรา Gamer Gaming Jesus Gamer Gaming Oh my god อืมเป็นไงล่ะ หน้าไหม้ไปทีนึงเป็นไง นี่เป็นแค่การสั่งสอนเฉยๆนะ นี่เป็นแค่การสั่งสอนเฉยๆ เฮ้ย หยุดหยุดหยุดทำอะไร ทำอะไร อุ้ยโอ้ถือว่าตะกี้ไม่เคยเกิดขึ้นนะครับ นี่มันคืออะไรวะเนี่ย โอ้ ราคาแพง โอ้ extra four โอ้ ซื้อเสา แพงชิบหายเลย หกแสนเลยเหรอ อย่างอื่นผมซื้อไม่ได้เหรอวะ นี่ซื้อได้ไหม โอ้ มันเป็นอะไรเนี่ย <laughs> เราสร้างจรวดมาเหรอ
Wow.
แม่เจ้า เกมกูแหลกเลยอะเป็น dropper แบบเป็นจรวดเหรอ หรือว่ามันใช้งานได้จริงไหม ผมอยากจะรู้ เฮ้ย ดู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 มันมีแอนิเมชันด้วยนะเว้ย โว้วผมมองว่ามันเป็น dropper เว้ย มันเป็น dropper ที่แบบว่าเราจะได้เงินเยอะมากๆ ใช่ ผมคิดว่ามันเป็น dropper โอเค อันนี้อะไรเนี่ย create nuke machine อันนี้น่าสนใจ เครื่องสร้างนิวเคลียร์เลยคุณผู้ชมอันนี้ซื้อได้ไหมซื้อไม่ได้ โอ้ my god ทำไมถึงซื้อไม่ได้กันนะ เดี๋ยวสักแป๊บก็คงซื้อได้แล้วแหละ เฮ้ย ซื้อได้แล้วเว้ย นี่มันมหัศจรรย์มากคุณผู้ชม เอาละสร้างตรงนี้ขึ้นมาก่อน โห ของแพงทั้งนั้นเลยนะ เนี่ย มันเสริมไอ้ตรงที่มันอยู่ข้างบนตรงนี้เว้ย สวยดี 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 เอาล่ะ เดี๋ยวสร้างตรงนี้ก่อน สร้าง roof นะครับ โห เพดานข้างบนตรงนี้ สร้าง nuke กันนี้ไหวไหมวะ สร้างได้ สร้างไหว สร้าง เดี๋ยวดิ เราต้องกดแบบนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมเพื่อเป็นการสร้าง nuke ของเรา โอ้ว้าว แล้วมันปล่อยออกมาได้ไหมอะนี่แหละสุดยอดปรมาณูแต่เกมกู lag มากไม่ไหวว่ะ แล้วนี่มันจะมีอะไรให้ผมสร้างอีกเปล่าวะ ไม่น่ามีแล้วใช่ไหม ผมว่าผมสามารถกด rebirth ได้แล้วว่ะ rebirth ได้ไหม rebirth rebirth yes เอา rebirth yes แสดงว่ามีบางอย่างที่ผมยังไม่ได้สร้าง แล้วมันก็กดรีผมอย่างนี้เลย what what stop stop dude สรุปคือมัน rebirth ให้ผมละ เนี่ย rebirth ไปสองรอบแบบงงๆ เฮ้ย จริง ๆ ผมกด rebirth แค่รอบเดียวนะเว้ย เหมือนเกมมันแบบยังไง มันยังงงๆอยู่คุณผู้ชม เกมมันยังงงๆอยู่ เฮ้ย อย่างนี้ก็ใช้ของพวกนี้ได้แล้วสิ ไม่รู้จะคุ้มค่าหรือเปล่ากับสิ่งที่ผมเสียไปนะครับ คือเราเสียไปทั้งฐานเลย แต่แลกมากับปืนพกสุดแกร่ง handgun เอาไว้ยิงได้ในระยะไกล Oh my god stop bully don't bully กระสุนมีโคตรน้อย ดูดิ มัน <laughs> มันเพลียกว่าที่ผมคิดคุณผู้ชม อ่ะ เรายิงเขาแค่นี้นะผมเพื่อเป็นการขู่นะครับ เพื่อเป็นการขู่เฉยๆ สนุกดีนะครับ ก็แปลกดี ลองมาเล่นดูแล้วกัน